แม่พากำไลทองมาหาหมอนะคะ น้องเป็นไข้สูงใช่ไหมคุณหมอ
ค่ะ
ต้องให้น้ำเกลือด้วยใช่ไหมคะ มีให้น้ำเกลือแล้วก็ฉีดยาอะไรนะคุณหมอ
ฉีดยาลดไข้ค่ะเจาะเลือดแล้วก็ให้วิตามิน
ชาลดไข้ ค่ะ เพราะว่าวันนี้แม่เห็นน้องดูน้องหดแล้วโหยโรยแรงดูไม่ค่อยมีแรง แล้วก็เสียงเขาจะมองตาแม่แล้วเสียงร้องเขาจะเบามาก แม่ก็เลยว่าน้องต้องไม่ปกติ แม่ก็เลยพามาหาคุณหมอค่ะ เพราะว่ากำไลทองเขาก็เป็นเกรดแมวอยู่แล้วเนาะ คุณหมอก็เลยว่าจะเอาตัวให้น้ำเกลือไว้ที่โรงพยาบาลก่อนค่ะ ว่าดูน้องไม่มีเรี่ยวมีแรงเลย แล้วไข้สูงมากค่ะ หายไวๆนะลูกนะ ไม่เป็นไรนะลูกนะ เป็นหายหาย ห่วงลูกก็ห่วงดูท่าทาง ไม่มีแรงแต่ก็ให้ลูกกินนมค่ะคุณหมอ ความที่เขารักลูก เสียงแค่นี้ค่ะ จากที่เสียงเขาจะเยอะกว่านี้เขาก็จะมีเสียงแค่นี้ แม่พากำไลทองมาหาหมอนะคะ สรุปว่าคุณหมอให้น้องนอนโรงพยาบาลค่ะคืนนี้ น่าจะรอผลเลือดประมาณพรุ่งนี้ช่วงเที่ยงบ่ายๆผลเลือดออกถึงจะค่อยกลับบ้านได้นะคะ แต่ตอนนี้น้องคุณหมอให้น้ำเกลือน้องก่อนค่ะ เพราะว่า คุณหมอตรวจดูแล้วว่าน้อง มีไข้สูงค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าจริงๆน้องก็ไม่ถ่ายแล้วนะคะ น้องหยุดถ่ายแล้ว แต่เมื่อเช้านี้แม่กิ่งก็ว่าเอ๊ะทำไม น้องดูโลยๆแล้วก็น้องจะเรียกแม่มองตาแม่แล้วน้องก็จะเสียงแบบเบามากค่ะ เสียงน้องจะเรียกเสียงเบามากแล้วก็ดูโลยๆแม่ก็เลย ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เมื่อเช้า แต่พอตอนกลางวันแม่ ขึ้นไปดูน้องอีกทีหนึ่ง น้องจะดูระโหยมากค่ะ ดูแรงมาก และเสียงน้องแทบจะไม่มีเลยค่ะ ที่จะเรียกแม่ แม่ดูสายตาน้อง น้องดูอ้อนวอนแม่มาก แม่ก็เลยพาน้องมาหาหมอค่ะ เพราะจริงๆวันนี้แม่ต้องพาน้องมาฉีดยา ตอนเย็น แต่แม่เห็นสายตาน้องแล้วแม่ก็เลยทนไม่ไหว แม่ก็เลย ต้องพาน้องมาหาหมอตอนกลางวันนะคะ น้องไข้สูงมากเลยค่ะ ก็เลยคืนนี้ต้องนอนโรงพยาบาลไปก่อนนะลูกนะ นอนอยู่คู่กันกับ ข้าวสวยค่ะ ข้าวสวยของลูกแม่เกียงทำหมัน ข้าวสวยทำหมันของลูกแม่เกียง อยู่ตรงกรงข้างๆกันเลยค่ะ กำไลทองก็อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวคืนนี้แม่จะดูลูกน้อยให้เองนะลูกนะไม่ต้องห่วงนะ หนูรักษาตัวให้หายก่อนนะ คุณหมอบอกแม่ว่าจะต้องให้น้องหย่านมแล้วค่ะ เพราะว่าถ้ายังให้เด็กๆกินนมแม่อยู่ แม่กำไลทองก็จะแย่เอาเพราะว่าแม่กำไลทองเขาร่างกายเขาจะไม่ค่อยแข็งแรง เพราะเขาจะเป็นเอดแมวด้วยค่ะ เป็นเอดแมวด้วยนะ เดี๋ยวแม่ดูแลลูกน้อยให้เองนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ดูแลลูกน้อยให้เองหนูรักษาตัวให้หายนะลูกนะ ไม่ต้องห่วงนะลูกนะ รักษาตัวให้หายเดี๋ยวแม่ดูแลลูกน้อยเอง แข็งแรงแข็งแรงไวๆนะลูกนะ แข็งแรงไวๆลูก จะได้กลับไปหาลูกน้อยนะ แข็งแรงไวๆนะคนเก่งของแม่ หนูเองก็ต้องรักษาตัวหนูนะลูกนะ ให้น้ำเกลือไปก่อนนอนซะลูกนอนซะ นอนลูกนอน นอนให้น้ำเกลือไปก่อนนะ นอนให้น้ำเกลือไปก่อน ลูกสาวแม่น่าสงสารจังเลย คนเก่งของแม่เนี่ย ขอบคุณ FC ที่รักและเมตตาหนูนะคะที่เป็นห่วงหนูนะคะ แต่แม่จะกลับไปดูลูกน้อยให้ก่อนนะลูกนะ แต่แม่กลับไปดูลูกน้อยให้นะหนูนอนนี่นะ หายไวๆนะลูกนะ กำไลทองกับข้าวสวยอยู่คนละกรงข้างกันนะคะ กำไลทองอยู่กรงหนึ่งข้าวสวยอยู่กรงหนึ่ง นอนคู่กันเลย หายไวๆนะลูกนะ